สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรเมศ นินกำอยู่ชั้นป สามทับสี่วันนี้จะมาท่อง บทอาขยานเด็ก เด็กเอ๋ยเด็กน้อยครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตากตำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย